กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับผม กับภารกิจเอี๋ยวลั่นทุ่ง ขับรถดำนานะครับ นี่เป็นรถดำนาคูโบต้า คันใหม่ของบริษัท ตั้งถาวร เกษตรพันธุ์จำกัด นะครับ จากบ้านซาดตำบลเมืองบัว ชุมพลบุรีสุรินทร์ครับวันนี้มาปักดำอยู่ที่ ปากทางบ้านเมืองไผ่ครับ ในเขตของตำบลเมืองบัว โดยมี อาจารย์นะครับ อาจารย์คมวันนี้เอี๋ยวลั่นทุ่งมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์คม หรือว่าช่างคมนะครับ อยู่แผนกชุดช่าง ของกองช่างตั้งถาวร แต่ว่าชั่วโมงนี้ครับ มาควบคุม รถดำนา นี่เป็นแบบ5แถว นะครับปักดำ ต้นกล้า ช่างเอี๋ยวมาขอลองนะครับคลิปที่ผ่านมาล่อไป2หลุมครับ 2-3 หลุมแหละเกือบจะติดลม มา2คันนะครับ5แถวกับ6แถวคันนี้6แถว คัน6แถวนี่รู้สึกว่าจะ ขัดข้องอยู่นะครับ ไม่รู้ อะไรไปติด หัวปัด อ้าวมีเอียงครับมีเอียงครับ มีเอียงอีกแล้วมีเอียงอีกแล้ว รถดำนา2คันของบริษัทตั้งถาวรนี่ซื้อมา เป็นรถเก่ายุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่น2คัน 120,000บรรยากาศกำลังดีเลยครับ อัตราค่าบริการ ไร่ละ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหเบียดคันนาแล้วครับเอาแล้วครับ ช่วงกลับลำได้หาทุกทีเลย ได้โหดได้มันตลอดเลยครับ สำหรับในการเพาะต้นกล้านะครับจะอยู่ระยะเวลาประมาณ 15-20 วันนะครับ ได้กำหนดการ 15-20 วันแล้วก็เอามาปักดำได้เลย
เดียวใจชอบครับใจ
หมดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับในการเพาะ 6 กิโลต่อไร่ครับ โดยการเพาะต้นกล้านี่ทางบริษัท จะเป็นผู้ดำเนินการครับ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์นั้น เจ้าของนาจัดหามาเองครับ
ถ้ามันไม่มีน้ำมันจะสวยอย่างเงี้ย เนาะ ถ้ามันไม่มีน้ำอ่ะ อันนี้คืออะไร
วิ่งสวนทางกันแล้วครับ กลับลำแล้วครับ ช่างเอี๋ยวกลับลำมาแล้ว
เดี๋ยวว่าโอ้แต่ก่อนก็อาขี่เมานี่นะ
<laughs>
ทำไมมันซ้ำกันได้ใช่ไหม มันจะต้อง
ไปสุดหัวงานแล้วครับ จะกลับลำมาแล้ว โอ้โห โอ้ขึ้นหัวกันนาเลยครับ เติมต้นกล้าครับ เติมต้นกล้าก่อน ส่องดูเครื่องแล้วครับ เครื่องยนต์นั้น15แรงม้าเท่านั้นเองครับ
เครื่องมันเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ
ใช้น้ำมันเบนซิน ในการ เผาผลาญพลังงานครับ
230 ซีซี ดูว่าขนาดคนเดินยังดูดเนาะตัว
คลิปนี้ยังไม่ติดลมเลยอ่ะ
ไม่ติดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ลุยต่อครับ จะไปเก็บงานป่ะนั่น
น่าจะใช่
อ๋อ เอางั้นอ่ะ
เออ
ยกล้อ ป๋าดม ป๋าดม
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย รอดไม่รอดครับ โอ้ ถ้าพี่เอี๋ยวช็อตเมื่อกี้นะ ผมว่ารับรองเดือดแน่นอน
เฮ้ย เอาปล่อยเลย ไปเอง ไปเอง เอง
โอ้ ยกล้อเลยครับ อ้าว อ้าว ยัง ยัง
เหมือนมันหนักกว่าเนาะตัวนี้เนาะ เฮ้ย
โอ้ ยกล้อเลย เอาถอยมาครับ โยกไปโยกมานี่แหละ จังหวะอันตรายครับ
เออ เอาไปอีก
เอาลงแล้ว ลงแล้ว
ลง
พี่ลงแล้วพี่
ยัง เออ ถอย ดูขาแก ขาแกไม่ถึง ถอยอีก อีก
อีกก็จมแล้ว
อีก อีก
จม ยกล้อเลย
พอ วางเลย
เอา เอา ยัง ยัง
เอา ยัง เออ ยัง เออ ไปหม่องเก่านั่นละ
เรียบร้อย เรียบร้อยไหม
ไปหม่องเก่า เออ แกไปที่เดิมอ่ะ ดูอ่ะ ขนาดยืนยังจมอ่ะ นะ หักซ้ายอีกวะ
ลงนะพี่ ลงนะพี่ ได้ยัง อ้าว ได้แล้วทีนี้
เฮ้ย ลงหลาย
ไป
เห็นไหม พอแกวางปุ๊บ ล้อมันก็เลี้ยวได้ดิ
เฮ้ย อะไรเอ่ย มีสะดุด มีสะดุด ไปแล้ว
เสียงมันเตือนมันจะติด ดูเกียร์สูบน้ำออก ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ